ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพาเข้ามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขาย อีกหนึ่งแปลงนะครับจำนวนสิบห้าไร่หนึ่งงาน สิบสองตารางวานะครับ ที่ดินเข้าจากถนนลาดยางเส้นนี้เข้าไปสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แล้วถ้าตรงไปด้านหน้าของบัตรเนี่ยออกไปอบตวังดาลเพียงแค่สองกิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าไปด้านหลังของบัตรนะครับไปด้านหลังไปถนนเส้นสามสามสุวรรณศร เพียงแค่แปดกิโลเท่านั้นนะครับ ที่ดินเป็นสวนกระท้อนนะครับสวนกระท้อน กระท้อนก็ค่อนข้างจะ มีอายุหลายปีแล้วนะครับ เป็นสวนกระท้อนนะครับแต่ว่ามันไม่เต็มแปลงนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมพื้นที่ด้านใน นะครับด้านในแปลงนะครับ เข้าจากถนนเส้นนี้เข้าไป นะครับสองร้อยห้าสิบเมตรคือเข้าด้านนี้เลยนะครับ นี่นะครับเข้าไปด้านขวามือของบัตรนะครับขี่ตามถนนลูกรังนะครับ ถนนลูกรังเส้นนี้นะครับทางเจ้า เป็นทางสาธารณะนะครับกันไว้ค่อนข้างกว้างนะครับแต่ว่า ด้านในก็มีเพื่อนบ้านนะครับแล้ว บัตรวาดโฉนดจำลองขึ้นมานะครับเพราะโฉนดนสสี่จนั้นอยู่ในลายนะครับ นะครับโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จนะครับโฉนด พร้อมโอนนะครับ ทางเจ้าของนะครับขายยกแปลงนะครับ ขายยกแปลงสามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับราคานี้ ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับเจ้าของ ตั้งไว้ไร่ละสองแสนห้านะครับ นะครับไร่ละสองแสนห้าก็คือ สิบห้าไร่หนึ่งงานนะครับกับอีกสิบสองตารางวา เจ้าของคิดแค่สิบห้าไร่นะครับไร่ละสองแสนห้าก็ สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ ราคานี้ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ รอบข้างก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ไฟฟ้ามีแล้วนะครับในแปลงนะครับไฟฟ้ามีน้ำประปา น้ำประปาไม่แน่ใจนะครับอยู่ด้านทิศตะวันตกของแปลงเนี่ยมีเพื่อนบ้าน นะครับมีทางสาธารณะ ทางสาธารณะอ่าอยู่ด้านท้ายแปลงนะครับด้านทิศตะวันตก นี่นะครับแปลงที่ต้องการจะขายนะครับคือตรงนี้เลยนะครับด้าน ซ้ายมือของบัตรนะครับ ด้านขวามือนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยทางเข้าเพื่อนบ้านนะครับน่ะติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับที่มองเห็นนะครับ นะครับแล้วก็เป็นสวนภูนะครับ เพื่อนบ้านก็เป็นสวนกระท้อนเช่นกันนะครับ นี่นะครับทางสาธารณะก็จะเข้าไปนี่นะครับเดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถสักครู่นะครับแล้วก็จะพาเดิน ชมด้านล่างนะครับด้านล่างของแปลงนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตสักครู่นะครับ นี่นะครับบัตรก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับลงมาด้านล่าง นะครับ ทางสาธารณะก็จะไปนี่เลยนะครับตัดตรงเข้าไปแล้วก็จะไปวิ่งออกนี่นะครับออกไปด้านนี้ นะครับออกไปนี่เลยนะครับ คือด้านซ้ายมือทั้งหมดนะครับเป็นที่ที่ต้องการจะขายนะครับแล้วด้านนี้ก็ ตั้งแต่ริมตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วก็ ยาวเข้าไปนะครับยาวไปตามแปลงนู่นนะครับเข้าไปนู่นแล้วก็ นี่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมด้านใน นะครับหลักเขตตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ยาวเข้าไป ตรงข้ามกันก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับเป็นเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็อยู่ในชุมชน เลยทีเดียวนะครับ ราคาเจ้าของนะครับตั้งไว้ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่า ราคานี้เจ้าของให้มา คุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับทางเจ้าของต้องการที่จะขาย นะครับ ในแปลงจะมีสระน้ำอยู่นะครับหนึ่งลูก นะครับมีสระน้ำอยู่หนึ่งลูกแล้วก็ด้านนี้ก็จะ ทางสาธารณะจะตัดไปนี่นะครับตัดไปนี่เลย นะครับแต่เราไม่ได้เที่ยวกันนะครับตัดตรงไปเลยนะครับ แล้วที่เราก็จะอยู่ด้านซ้ายมือคือแปลงนี้ทั้งหมด ในแปลงเนี่ยนะครับจะมีสระหนึ่งลูกนะครับ แต่ก่อนนี้ขุดไว้ใช้น้ำนะครับ สระลูกนี้ ความกว้างนะครับประมาณห้าสิบตารางวาเท่านั้นนะครับแล้วก็ลึกลงไป นะครับลึกลงไปประมาณสัก ประมาณสักห้าหก เมตรนะครับประมาณห้าหกเมตร คือนี่เลยนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับรูปแปลงจำลองนะครับที่วาดขึ้นมานะครับ นะครับรูปแปลงจำลองจะเป็นลักษณะนี้ นี่เลยนะครับแบบนี้เลย เข้าจากถนนลาดยางนะครับวิ่งเข้ามา สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับรูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ บัตรจอดรถอยู่มุมเนี้ยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมานี่นะครับ ตัดไปคือด้านที่บัตรชี้ที่แรกนะครับตามทิวกอไผ่ นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะตามทางสาธารณะไปแล้วก็จะตัดลงมางี้ ตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับเป็นทางสาธารณะ นะครับทางสาธารณะก็จะโค้งออกมาแล้วก็จะมาถนนลาดยางเช่นกัน นะครับ แปลงที่จำลองเป็นอย่างนี้ไว้คือที่ดินของเพื่อนบ้านนะครับ รูปแปลงที่ดิน ของเพื่อนบ้านจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ คือเราอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะครับเนื้อที่ของเราที่ต้องการจะขาย สิบห้าไร่สองงานนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สิบห้าไร่สองงานสิบสองตารางวานะครับไม่ใช่ เมื่อกี้บัตรแจ้งไปสิบห้าไร่หนึ่งงานนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สิบห้าไร่สองงานนะครับแต่ทางเจ้าของคิดแค่สิบห้าไร่เต็มนะครับ ราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทราคานี้มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรง นะครับมาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเดินชม ที่ดินต่อเลยนะครับเป็นสวนกระท้อนนะครับ นี่นะครับเป็นสวนกระท้อนแบบนี้นะครับอันนี้เป็น แปลงของเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ ของเราก็ ตั้งแต่ทางสาธารณะตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดไปด้านนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ราคานี้มาคุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับ มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับนี่คือ เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้แต่ว่าไม่เต็มนะครับไม่เต็มแปลงนะครับเป็น แบบ ตรงไหนที่ว่างๆนะครับเขาก็มาปลูกถั่ว กันนะครับปลูกถั่วไว้ นะครับหลักเขตของเราก็จะไปนู่นนะครับตามทางสาธารณะไปนะครับแล้วก็ไปตัด จนไปถึงเพื่อนบ้านทางสาธารณะเด่นเส้นหลังเลยทีเดียว นะครับ ที่ดินเป็นที่โคกสูงเลยทีเดียวนะครับมีเพื่อนบ้านล้อมรอบ นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นะครับฝนก็มาแล้วนะครับบัตรต้อง รีบนะครับเพราะว่าฝนตก นะครับฝนใกล้จะตกแล้ว นี่เลยจะเป็นสวนลักษณะนี้นะครับ สิบห้าไร่สองงาน สิบสองตารางวานะครับ ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับราคานี้มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับเพราะพื้นที่โซนนี้ก็ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ฝั่งโน้นก็ถึงทิวนะครับทิวกอไผ่ทั้งหมดเลยนะครับไปนู่น นะครับ เนี่ยตรงที่โล่งๆนี้เขาก็ปลูกถั่ว นี่ครับปลูกถั่วไว้มา ให้คนที่เขาดูแลมาปลูกถั่วไว้นะครับปลูกถั่วปลูกมะเขือกิน นะครับดินค่อนข้างดีนะครับ ยาวไปจนติดสวนภูนู่นเลยนะครับ สวนภูตรงนู้น นะครับแล้วก็ตัดตรงไปตาม ตามรูปแปลงลักษณะเนี้ยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับโฉนดนสสี่จอนะครับโฉนดสวยเลยนะครับแปลงนี้โฉนดค่อนข้างสวย นะครับโฉนดคุดแดงนะครับ แล้วด้านโน้นก็ยาวไปจนติดด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนะครับ พื้นที่ตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณศร เส้นสามสามนะครับ แปดกิโล ไปอบตวังดาลนะครับอบตวังดาลเนี่ยสามกิโลนะครับ เมื่อกี้บัตรก็แกล้งผิดไปนะครับว่าสองกิโลนะครับ ไปอบตวังดาลสามกิโลนะครับ ไปนิคมสามศูนย์สี่นะครับถ้าท่านเดินทาง จากนิคมสามศูนย์สี่นะครับมาชมที่ดินแปลงเนี้ย นะครับสิบเก้ากิโลแล้วจากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรี ยี่สิบกิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากเปรียบเทียบจากนครนายกนะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้ นะครับหกสิบสองกิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลเท่านั้น นะครับที่ดินสวยๆบรรยากาศร่มเย็นเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ บรรยากาศร่มเย็นเป็นสวนกระท้อน ด้านทิศตะวันตกไปก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับติดกับแปลงของเราเลยนะครับ แล้วก็ด้านทิศ ทิศตะวันตกติดกับของเราแล้วก็ด้านทิศใต้นะครับด้านทิศนี้ก็ติด กับเพื่อนบ้านเป็นสวนกระท้อน ครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ ลักษณะนี้ก็ลองมาชมพื้นที่จริงได้นะครับ แล้วก็คุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียว นี่นะครับแบบนี้เลย ด้านทิศตะวันตกลงไปนะครับก็เอางัวมาผูกไว้นะครับ อันนี้นะครับยาวลงไปนู่นเลยนะครับยาวลงไปจนถึง เพื่อนบ้านเลยนะครับด้านล่างถึงถึงทางสาธารณะด้าน นี่นะครับถ้าเราไปก็จะ ไปถึงทางสาธารณะด้านล่างเลยนะครับที่อยู่ด้านบนสุดของ ที่บัตรวาดไว้นะครับ ก็คือตรงไปนู่นเลยนะครับ รูปแปลงค่อนข้างจะสวยนะครับ กระท้อนก็ออกผลนะครับ ออกผลแล้วแต่ยังไม่ได้แก่เท่าไหร่นะครับเนี่ย นี่เลยนะครับ บัตรต้องรีบนะครับเพราะว่าฝนมานะครับต้อง ถ้ารายละเอียดไม่ชัดเจนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ฝนมาแล้วนะครับ ฝนมาวันนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบนะครับ วันที่ยี่สิบ นะครับเดือนเมษายน ถ้าท่านเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโล ถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับถ้าเปรียบเทียบจากชลบุรี นะครับถ้ามาชมที่แปลงนี้ เดินทางมาจากชลบุรีหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิโลเท่านั้นนะครับ ชลบุรีกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยพอๆกันนะครับระยะทาง นี่นะครับที่ที่มองเห็นทั้งหมดเลยนะครับบัตรไม่ได้พาเดินรอบแปลงนะครับ เพราะว่าฝนก็มาแล้วนะครับค่อนข้างจะมาแรงเลย นะครับแล้วก็ที่มองเห็นนี่นะครับเป็นค้างถั่วเนี่ย ใช่ใช่ที่ที่ต้องการจะขายทั้งหมดนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับถ้าท่านเดินทางมาจากแปดริ้วนะครับมาจากฉะเชิงเทรา มาชมที่ดินแปลงนี้ นะครับ ระยะทางที่ท่านจะเดินทางมาก็แปดสิบเจ็ดกิโลเท่านั้น นะครับแปดสิบเจ็ดกิโล จากที่ดินตรงนี้นะครับไปตลาดโรงเกลืออรัญสระแก้วนะครับสิบ ร้อยสิบเก้ากิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็จาก ตรงนี้นะครับไป ถ้าท่านเดินทางมาจากนครราชสีมานะครับมาเนี่ยนะครับเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ นะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากิโลนี่คือทางสาธารณะ นะครับใน นี่ทางสาธารณะนะครับตัดตรงจากนี่เลยนะครับแล้วก็ ตัดไปหานู่นเลยนะครับที่บัตรจอดรถนะครับ นะครับทางทางจะเยื้องๆอย่างเงี้ยนะครับตามนี่เลย เยื้องๆออกมานะครับแล้วก็ นี่ฝนมาใหญ่แล้วนะครับ นี่นะครับก็ ซีกขวามือทั้งหมดนะครับ สิบห้าไร่สองงาน นะครับแล้วก็ยาวตามทางสาธารณะไปนะครับ ตรงข้ามกันนะครับก็เป็นสวนกระท้อนสวนมะนาวนะครับ เพื่อนบ้านเขาก็ปลูกกระท้อนมะนาวนะครับ เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า ทางเจ้าของก็อยู่ใกล้ๆนะครับอันนี้ ของเราก็เป็นสวนกระท้อนลักษณะเนี้ยนะครับ แบบนี้เลย ทางสาธารณะก็ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับไปจน คือด้าน นี้คือ ที่ต้องการจะขายก็คือนี่เลยนะครับด้านซ้ายมือของเรา นี่เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ตัดตรงลงไปนะครับตัดตรงลงไป เนี่ยนะครับตามนี้ นี่นะครับตัดตรงลงไปแบบนี้เลยนะครับตาม อ่าพอออกจากทางสาธารณะก็ ตัดตรงลงไปนู่นนะครับไปถึงทางสาธารณะเส้นล่าง ด้านทิศตะวันตกเลยนะครับเป็นที่โคก ดินดีนะครับตรงนี้ เป็นสวนกระท้อนนะครับ ราคานี้ สามารถจับจองไว้ได้นะครับแล้วก็ยาวลงไปนู่นประมาณสองร้อยเมตรเลยทีเดียวนะครับยาวไปนู่นแล้วก็ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นที่โคกสวยๆอย่างเงี้ยนะครับสนใจก็ลองมาชมพื้นที่จริงได้ นะครับสนใจก็มาชมพื้นที่จริงแล้วคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับเบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาพี่ๆเพื่อนๆคุณๆมาชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็คุยกับ ทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับราคานี้มาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเป็นสวนกระท้อน นะครับ คือทางเจ้าของต้องการขายที่ดินนะครับ พวกกระท้อนนี่ก็เป็นของแถมไปนะครับ เราก็สามารถที่จะมาปลูกทุเรียน มังคุดใส่เข้ามาได้เลยทีเดียวนะครับดินค่อนข้างดี นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ ก็มาทำปลูกถั่ว นะครับ พอปลูกถั่วเสร็จก็เก็บถั่วหมดแล้วก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เนี่ย เราก็มารื้อไถปลูกได้เลยนะครับ หรือมาขุดปลูกได้เลย ให้คนตัดหญ้าก็จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ วันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบ พระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบ ที่สวนกระท้อนนะครับ สวนกระท้อน สิบห้าไร่สองงาน สิบสองตารางวา ไว้แต่เพียงเท่านี้ ราคานี้ ย้ำนะครับว่าต่อรองได้นะครับ ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ทางเจ้าของแจ้งไว้ นะครับ ต่อรองได้นะครับ ก็ สนใจสวน นะครับ ก็ลองมา ชมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ที่ดินนะครับตั้งอยู่บ้านพรหมแสงนะครับ ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมาก ครับ